สวัสดีครับ สวัสดีครับหมอครับ วันนี้อยู่กับผมและนายแพทย์ธัมม์ทิวัตถ์ นรารัตน์วันชัยอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราพูดถึงปัญหาต่างๆไปเยอะมากเลยรวมถึงโรคต่างๆรวมถึงเชื้อราต่างๆนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เราพูดไปเยอะมากเลย แต่ครั้งนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของการตรวจ
ครับ
IgG ครับ IgG มันคืออะไรและมันส่งผลอะไรกับเรา
อืม
และเราจะมีวิธีการในการตรวจหามันได้อย่างไรครับ วันนี้คุณหมอครับช่วยให้ข้อข้องใจนะครับ ช่วยไขข้อข้องใจหน่อยว่า IgG มันคืออะไรและการตรวจ IgG คืออะไรครับ
ครับ IgG Food Allergy ก็เป็นการตรวจหาโรคภูมิแพ้ชนิด IgG นะ
อืม
ซึ่งมักจะเกิดจากอาหาร
ครับผม
นะฮะ
ก็คืออาการแพ้จากอาหาร
ก็คือวิธีการตรวจแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีการซึ่งเขาบอกยังเกรเกรอยู่
ก็คือยังอยู่ใน
ซีซีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยพวกหมอ conventional เนี่ยก็อาจจะแบบ
ที่ยังไม่ได้รับการยอมรับมาก
อาจจะ
ปฏิเสธอยู่
ปฏิเสธอยู่
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีคนเชื่อมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาได้มีการส่องกล้องวิดีโอ
ครับ
แล้วก็เห็นลักษณะของอาหารที่เป็นพิษเนี่ย
ครับ
มันซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะแต่ตอนนี้ก็ยัง
อื
gray อยู่
ม
เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอกันต่อไป
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ไอ้สิ่งที่เป็น gray เนี่ยให้มัน
ได้รับการยอมรับก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานวิจัยต่างๆเนาะ
ได้รับการ ยอมรับนะฮะ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็เป็นการตรวจ โรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะที่จริงก็ตรวจได้หลายอย่างนะมันเป็น
ครับ
คือในบางคนเนี่ยซึ่งมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอาพูดถึงในแง่ผิวหนังก่อน
ครับ
โรคผิวหนังเนี่ยปกติเวลาเรามีอาการแพ้อย่างเช่นเป็นเอ็กซีมาเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่ขึ้นมาผิวเรา
เราก็มักจะทำ patch test
ครับที่เราพูดถึงไปแล้ว
แล้วก็มีการตรวจ IgE จากอาหารซึ่งอาจจะทำ
ครับ
prick test ก็ได้ หรืออาจจะตรวจจากเลือดก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็น IgG เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งในรายที่เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราทำทุกอย่างแล้ว
แล้วแต่มันก็ไม่เห็นผล
มันก็ไม่เจอนะไม่เจอแต่คนไข้ก็ยังเกิดอาการขึ้นอีกนะฮะ
อา ครับ
เราก็ เอ๊จะทำยังไงดีบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้เข้าไปช่วยนะซึ่ง
ครับ
ที่เราไม่ทำก็เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตัวผมเองก็ยังรู้สึกว่าโอเค มันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับมาก
ขนาดนั้นใช่ไหม
สำหรับทั่วๆไปสำหรับหมอทั่วๆไป
ครับ
เราก็ไม่อยากที่และอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาค่อนข้างจะแพง
ครับ
ค่าตรวจนี่ประมาณ 20,000 กว่าบาท
อ
เพราะเราก็จะใช้วิธีการรัก
ืม
ตรวจแบบ conventional นอกจากว่าคนไข้เนี่ยขอ personalize ก็คือขอ request จริงๆ
ครับผม
ผมถึงจะทำนะฮะ
อืม
เราก็จะทำแล้วเราก็พบว่าคนไข้หลายคนเนี่ยก็จะมีอาการแพ้อาหารนะโดยที่เขาเป็นการตรวจโด
การตรวจแบบนี้
ยเขาจะมี list ของอาหารที่เขาสามารถตรวจได้ตอนนี้มัน 200 กว่าชนิดนะฮะ
อืมก็เยอะนะถือว่าเกือบครอบคลุมเลยนะครับ
ก็เยอะ แล้วก็จะแปลผลออกมาเป็นสีแดงสีเหลือง
ครับ
สีเขียวถ้าเป็นสีเขียวก็แสดงว่าไม่แพ้
ครับ
ถ้าเป็นสีเหลืองก็แพ้นิดนิดแพ้นิดหน่อย
ครับ กึ่งๆ
ถ้าเป็นสีแดงก็คือ
ต้องหลีกเลี่ยงเลย
ต้องหลีกเลี่ยงเลยเขาจะให้กำหนดให้หลีกเลี่ยงใน3เดือนถึง6เดือน
ครับ ครับ
แล้วก็พบว่าพอกลับมาแล้วคนไข้ก็จะกินอาหารชนิดนั้นได้อีก
อืม
ซึ่งถ้า IgG food allergy เนี่ยมันก็จะต่างจาก
ม
IgE ตรงที่ว่าถ้าเป็น
ครับ
IgE เนี่ยถ้าคุณแพ้แล้วแพ้เลยแพ้ตลอดชีวิตนะ
จะเห็นเลย อืม
ไม่สามารถจะทำให้หายแพ้ได้แต่
ครับ
IgG เนี่ยคุณก็
สามารถทำให้หายอาการแพ้ได้
ได้ใช่ไหม
สามารถกลับมารับประทานอาหารชนิดนั้นได้
ซึ่ งเราก็มักพบนะฮะมักพบจากการตรวจ
IgG
IgG ว่าคนไข้เนี่ย
ครับ
มักจะสัมพันธ์กับพวกการลำไส้รั่ว
อื
ลำไส้รั่วเนี่ยก็คือเป็น
ม leaky gut ใช่ไหม อืม
pathogenesis เป็น pathomechanism ลำดับแรกเลย
ครับ ครับ
เขาเชื่อว่าการที่เราเนี่ยเกิดความเครียดเกิดรับประทาน antibiotic บางชนิด
ครับ
รับประทานยาแก้ปวดแก้อักเสบกินเหล้าแอลกอฮอล์
ครับ
สูบบุหรี่เยอะๆมันก็จะทำลาย
ผนังลำไส้ของเรา
ผนังลำไส้ที่มันเชื่อมต่อกันบริเวณ
ครับ
tight junction นะฮะเขาก็จะพบว่าไอ้แล้วก็บางคนนี่ก็การย่อยอาหาร
อืม จะเกิดการขยายออกอา
ไม่ดีขาด
ครับ
digestive enzyme ก็ทำให้ไออาหารซึ่งไม่ได้รับการย่อยเนี่ยมันซึมเข้าสู่กระแสเลือดพอืซึมเข้าสู่กระแสเลือดปั๊บก็จะเกิดการกระตุ้นให้เกิดการสร้าง
ครับ อ ม ครับ
IgG
ครับ
มันก็จะเกิดอาการต่างๆเช่นนะอาการตั้งแต่
อืม
brain fog ก็คือโรค
ครับ
brain fog อะไรเงี้ย
อา ครับ
อาการ
เรื่องบล็อก
เหนื่อยเพลียเรื้อรังเพราะว่าการที่พวกเราเนี่ยมันมีอาหารเข้าไปใน
Chronic fatigue
กระแสโลหิต
ในกระแสเลือดของเราซึ่งมันไม่ควรจะมีครับ
มากยิ่งขึ้น มันก็ทำให้ตับของเราเนี่ยซึ่งทำหน้าที่ดีท็อกเนี่ยจะต้องทำงานหนักยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้เกิดการใช้
ต้องทำงานหนักมากขึ้นอืม
ATP ก็คือพลังงานในร่างกาย
ครับ
ในบางคนซึ่งเป็นโรค chronic fatigue ก็คืออ่อนเพลียเรื้อรังโดยหาสาเหตุไม่ได้เนี่ย
ครับ
เราก็มักจะมาตรวจแบบนี้นะครับ
อืม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะงงว่าเราเป็นอะไรทำไมเราถึงเหนื่อยตลอดเวลาแล้วมันเป็นอาการที่ไม่สามารถบ่งบอกได้มันเกิดจากอะไร
เออ ใช่ ใช่ถ้าไปหาหมอ conventional เขาก็จะส่งไปตรวจจิตเวช
<chuckles> ใช่
หรือไม่ก็จะให้ยานอนหลับให้ Xanax อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ส่วนมากจะเป็นอย่างงั้น อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้ฉันกิน Xanax ยิ่งกินยิ่งมึนยิ่งกินยิ่งแบบยิ่งหลับใหญ่เลยแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีแรงอีกเหมือนเดิม
ครับ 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 อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยื
ม
หมอบางคนนี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยส่งมาหาหมอทางเวชศาสตร์ชะลอวัย
ก็เลยเลือกใช้วิธีการ ครับ
หมอทางเวชศาสตร์ชะลอวัยก็ หลายคนนะเขาก็พบว่า มันก็อาจจะเกิดสาเหตุจาก IgG food allergy ก็ได้ก็เลยรักษาตามนั้นนะ
มีอาการที่ดีขึ้น อืม ครับผม
ก็พบว่าหลายคนก็ดีขึ้นนะฮะ
อืม
ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ช่วยคนไข้ได้นะฮะซึ่ง
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีอาการทุกระบบเลยตั้งแต่โรคผิวหนังโรคสมอง
หลากหลายมาก
โรคไขข้อโรคภูมิแพ้ต่างๆรวมทั้งโรค
ครับ
seborrheic dermatitis ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งเขาก็เชื่อว่าอาจจะเกิดจาก
อืม
leaky gut ก็ได้นะ
อื
โรค seborrheic dermatitis โรค
ม
SLE rheumatoid arthritis นะพวก
ครับ
พวกเนี้ยรวมทั้งโรคผิวหนังอักเสบเอ็กซิมาเรื้อรัง
ครับก็อาจจะเกิดจาก
เอ็กซิ ใช่
เออ
โรคยีสต์ต่างๆนะพวกเอ็กซิมาเรื้อรังเนี่ยก็เป็นโรคซึ่ง
ครับ
เราเจอบ่อยใน OPD skin
ครับ
30% ที่มาด้วย
อ
hand eczema
ื ม
ซึ่งเราทำ patch test ซึ่งเราก็ต้อง investigate ตามลายก่อนก็คือซักประวัติตรวจร่างกาย
ครับ
แล้วก็ลงท้ายด้วยการทำ patch test patch test นี่มีความจำเป็นมากเลย
ครับผม
แต่บางครั้งเนี่ย ก็ไม่เจออะไรอีกนะแต่จริงๆมันก็บอกยากนะ
ใช่
เพราะว่า patch test จริงๆ สารในโลกนี้มันมีเยอะมากมาย
เยอะมากครับ
แต่การทำ patch test เนี่ยเราตรวจได้แค่ 72 ตัว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว 72 ตัวนี้มันไม่พอมันจะ cover ไม่หมด
ก็อาจจะไม่ครอบคลุมพอ
สมมติว่าเรารู้ว่าแพ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อา ครับ
เราก็ต้องไป คิดอีกทีนึงว่าอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในอะไรที่เรารับประทานหรือว่าอะไรที่เราสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นก็หลากหลายมาก
ใช่ไหม ซึ่งบางทีเราก็negative เราก็หาไม่เจอเราก็ต้องมา
ครับ
ในที่สุดเราก็ต้องมาใช้ตัวนี้นะ เราก็จะทำในกรณีที่แบบว่าโอเค คนไข้ก็บอกว่าหมอมีวิธีตรวจอย่างอื่นบ้างไหมที่ฉันอยากจะรู้เพราะ
อืม อยากจะลองดูเนาะ
ฉันก็ทำ IgE มาแล้วทำ
ครับ
patch test มาแล้วทำ prick test ทำ อะไรจิปาถะมันไม่ดีขึ้นนะเราก็จะใช้วิธีนี้ช่วยซึ่งก็เหมือนกันนะ
ครับ อา ทำการตรวจ IgG ครับ
มันก็จะหาสาเหตุของโรค มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหรือเสริมในคนที่เป็นเอ็กซิมาเรื้อรังเป็น
อืม
rheumatoid arthritis เป็น อะไรนะเป็นชื่อเป็น brain fog เป็น chronic fatigue เป็น SLE อะไรพวกนี้นะ
เชื้อต่างๆอา ครับ
ซึ่งเราก็จะรักษา leaky gut ร่วมกับโรคพวกนี้
ครับ
แต่อย่าลืมว่าโรคของเขาประจำที่
มันคืออะไรใช่ไหม
ไม่ใช่โรคของเขาประจำที่มีอยู่แล้วรักษาโดย conventional ก็ให้รักษา
อืม ต้องควบคู่กันไปด้วย
ร่วมไปด้วยแต่เรานี่ก็คือการรักษาเสริม
ครับเพราะฉะนั้นก็
นะครับ เพราะว่าการรักษาทาง anti aging เนี่ยมันไม่มีข้อเสียเพียงแต่เสียเงิน
ใช่ <chuckles> ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครนะครับที่มีความรู้สึกว่าอยากจะ
ใช่
ดูแลให้ตัวเองดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าประสบกับปัญหาต่างๆแล้วลองมาทุกวิถีทางแล้วแต่มันกลับไม่มีผลที่ดีขึ้นการตรวจ
ครับ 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 ครับ
IgG นะครับก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะตรวจว่าตกลงแล้วเราแพ้อะไรนะครับหรือเรามีปัจจัย
ครับ
leaky gut หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
ถ้า leaky gut ที่จริงมันต้อง confirm นะ
อืม
มันต้อง confirm ในการตรวจพวก urine lactulose mannitol อันนี้เป็นสมัยเก่า
ครับ อา ครับ
ปัจจุบันเขาจะมีพวกสาร zonulin
อื
นะเราก็จะรู้ว่า
ม
โอเคเขาเนี่ย ถ้ามีการเพิ่มขึ้นก็แสดงว่า
มีปัจจัยการรั่วของลำไส้หรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองตรวจ
เออใช่ใช่
IgG ก็สามารถสอบถามตามรายละเอียดด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของค่อนข้าง
ครับ
specific แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการตรวจแล้วก็มีเรื่องของ lab เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นราคาจะค่อนข้างสูงอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัจจัยนะครับสามารถดูแลตัวเองได้นะครับหรือปัจจัยพร้อมเนี่ยที่จะดูแลตัวเองหรือคนที่เรารักเนี่ยก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยที่เราจะได้รู้ว่าตกลงเราแพ้หรือไม่แพ้อะไรเพื่อที่เราจะสามารถหลีกเลี่ยงแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ในระยะยาวนะครับผมยังไงวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะครับตามรายละเอียดด้านล่างเลยยังไงวันนี้ขอบคุณหมอมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ